โหลิ้นพองเลยอะเมื่อกี้เนี้ย
ร้องเพลงไม่ได้แล้ว
อุ้ย
กรุณากับเอมาให้กิน
ไวเลย
พูดไปซะเยอะเลย เมื่อกี้อุตส่าห์บอกรักแฟนไปซะเยอะเลย
เฮ้ย
เอิม
ไปอุ่นไวเลส
นะครับฝันกรุณาอุ่นไวเลส
ที่นี่มันอุ่นไวเลส
อยากรู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไง
กดเบอร์อะไรครับ
ที่นี่เฮ้ยเมื่อกี้เขาพูดอะไร
กำลังติดไว้
ติด
ติดไว้เลย
ที่นี่มันอุ่นไวเลสวะ
นี่ติดยังติดแล้ว
ไม่เล่นไม่เล่น เขาไม่ไหนไม่รู้เรื่องเองเนี่ย
เนี่ยเป็นอย่างเงี้ยเล่นด้วยก็ไม่ได้ เนี่ยแล้วก็เลยไม่เล่นก็เล่นกับคนอื่น
เอาขนมจีบตกพื้นมายัดเข้าปากคนอื่นเขามันน่าเล่นไหม
ก็แซว ก็แซวขำๆปะวะคิว
เอาละ
ไม่รู้ผมไม่รู้ครับผม
แซวเนาะ
แม่ทำไมทำแบบนี้อ่ะ
ขนาดแม็กทำอย่างนี้นิ้วก้อยเอ็มยังเล่นด้วยเลย
น่ารักโกรธเลยคือแบบสมมติเราทำอย่างเงี้ยไอ้แม็กกินบ้างแม่บอกไม่กินแล้วก็เออไม่กินก็เล่นก็จบ
เมื่อกี้บอกไม่กินไง
แต่เธอแบบเธอทำไมเธอต้องเหวี่ยงวะเธอเป็นไรวะ
เออทำไมอ่ะ
เพราะเธอ
เราทำอะไรก็ผิด
วนเวียนอยู่ใน หัวใจเพราะเธอฉันไม่อาจรักใครได้เล
ขนมจีบลูกเดียวเนี่ย
ย
ภาพเธอไม่เคย
ลบเลือน
แม้มันจะผ่าน ไปนานเท่าไร รับรู้เพียงอย่างเดียว
ร้อน ไปยังอ่ะ
หงุดหงิดเลยเนี่ยเฮ้ย หงุดหงิดอยู่คนเดียวเราเนี่ยฮะ
มีเรื่องอะไรไม่ได้หงุดหงิด
ถามคนอื่นไม่ใครไม่ได้หงุดหงิดบ้าเลยหงุดหงิดอยู่คนเดียว
อุ้ยเอม
หงุดหงิดอะไรทาเล็บ
เอม
ตกนั้นหาหมอเหอะ
ไม่หาหมอ
เฮ้ย คือจะลูบคอกับตัวเองอ้าเปล่าเนี่ย
พี่สวยไหม
สีอะไรอ่ะ
สีชมพู
เอ็ม
อะไรน้ำ
เอ็มเดี๋ยวเล่นไม่แห้งเราบอกให้
ไปไกลๆไปอาบน้ำไป
แล้วเอมรู้ยังอ่ะ
รู้แล้ว
อ๋อ
ก็เหลือคิวเดียว
เรื่องนี้ต้องมีเงินครับ
คิวมันไม่มีอะไรคือทุกคนแกล้งคิวเว้ย
อันนี้คือจะให้บอกเรื่องของน้ำเลยเหรอ ให้พูดเลยเหรอ
อ๋อคิวยังไม่รู้
คิวก็พูดเลยแล้วกัน
ไม่แต่ที่กระซิบไม่ใช่เรื่องนี้
ไม่รู้แล้วแต่แกล้งก็พูด
ก็บอกว่ารออีก3วันอีกแค่
ผมไม่รอ
เดี๋ยววันเสาร์
อยากรู้ตอนนี้
ไม่มีอะไรหรอกฉันก็แกล้งอย่างนั้นแหละ เนี่ยเป็นอย่างเงี้ยพี่ดูดิ คืนเนี้ยไปนอนห้องผู้ชายเลย
มาถึงเอมอ่ะจะมานอนห้องผู้ชาย
ใช่เอมจะไปนอนห้องผู้ชาย
ไปคิวไปเร็วแปรงฟันไป
พี่ก็ลุกดิ เออพี่ลุกผมก็ลุกเอาเลย
ดึกแล้วไป
มันจะไม่เล่นกันแล้ว เราจะไม่หยอกกัน
นี่ถุงเท้าไปเก็บนะเท้าไปกลางบ้าน
เราจะไม่หยอกกันแล้วไง
ทำได้พังนะ
กระทาใหม่เนี่ยเต็มขวดเลย
นะ ฉันชอบชัดกว่า มือเย็นเงี้ย
น้ำ
ทำไมมือเย็นเงี้ย
โกรธเวลาโกรธมือเย็น
เดี๋ยวเดี๋ยวคนโกรธมันต้องร้อนๆป่ะ
เราโกรธแล้วเรามือเย็น
อุ้ยเลอะแล้ว
ไหน ไหน
เดี๋ยวเอามือไปอย่างงี้มันก็เลอะดิ
ก็ไม่ได้ทาข้างนี้ป่ะ
เอา
ทาแค่บางเล็บข้างนี้ทาแค่เล็บนี้ ไปอาบน้ำไป
ป้าอาบน้ำป่ะ
เราจะซ้อมเพลง
ป้าอาบน้ำป่ะ
เราจะร้องเพลงก่อน
เราอยู่เป็นเพื่อน เราน่ารักใช่ไหม
น้ำ
หืม อะไรอ่ะ
ยังไม่จบอีกโอ้แต่ คิวนี้มันแบบ
เด็กอ่ะ
สุดจริงอะ แกไม่เด็กเลยนะ
ไม่เลย
เอาเท้าไปเราเป็นพี่เธอเว้ย
ไม่ เธอบอกว่าเธอเป็นเพื่อนเรา อย่างเงี้ยทั้งวันเลยนะ
เอาก็มันมีเสื้อ
ไม่มันอย่างเงี้ยแล้วมันแบบ
เอาก็มันก็มีเสื้อป่ะ
มันก็ ดูดิว่ามันพ่อมันเป็นยังไง
ก็มันมีเสื้อเป็นเสื้อไหนค่อยว่าไป ไปอาบน้ำ
ไป
ไอ้หน้ามึนไปอาบน้ำไป
ไปอาบน้ำไป
เดี๋ยวนะ
ตกลงจะเดี๋ยวหรือจะไปอาบน้ำ
ยังไม่อาบไม่ง่วง
อ่ะงั้นเรา ออกไปนั่งข้างนอกกัน
เราจะไปนั่งข้างนอก
ไปนั่งข้างนอกกัน
เราจะไปนั่งข้างนอก
เราจะไปนั่งข้างนอก ไปนั่งข้างนอกกัน
ไม่เอาถ้าเธอนั่งข้างนอกเรานั่งข้างใน
นั่งนอกนั่งข้างใน
น้ำต้องการอะไรจากเรา
เราอยากอยู่กับเธอ
น่ากลัวท่านผู้ชม
ท่านผู้ชม งานท่านผู้ชมก็มา
ไม่หรอก
ปะ
ไม่ต้องถ่ายเลยพอแล้ว ไม่เอาไป เราจะอยู่ข้างในเราจะนั่งข้างใน
ไม่เป็นไรเราจะได้นั่งเป็นเพื่อนเธอ ไปเอ็ม ไปนั่งข้างนอกกัน เอ็ม เอ็ม
วันนี้ใช้เท้าเขี่ยนะ
เอ็ม ไปนั่งข้างนอกกัน
เป็นไรอะ เกลียดอะ เกลียดโรมิโอมากอะเอ้ย
เดี๋ยวใช่
เกลียดจูเลียตมากอะ
เราโรมิโอ
เกลียดจูเลียตมากอะ
โรมิโอจูเลียต โรมิโอ
กินอะเราให้เธอกินอันนี้ถ้าเธอกินปุ๊บเราหายโกรธ จริงนะ จูเลียต เฮ้ยหยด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 
เรายอมกินแล้วเธอไม่หยดเองงั้นหาย
เราไม่ได้โกรธ
โอเค
เราแค่ทำแบบที่เธอทำกับเรา
ไปนั่งข้างนอกกัน
เราไม่ได้โกรธเลยเราแค่ทำเหมือนที่เธอทำกับเรา
ไปนั่งข้างนอกกัน
ไม่
ไปนั่งข้างนอกกัน
เนี่ยเธอทำอย่างเงี้ยไม่
เนี่ยเราทำแบบนี้
ก็ได้บอกว่าไม่ไง บ้าอะไรให้นั่งข้างนอกอะอยู่ดีให้นั่งข้างนอกมันดึกแล้วเนี่ย
ไปนั่งข้างนอกกัน
รู้สึกไง
อุ้ยมีน้ำออกมาด้วยอุ้ยเลอะเปรี้ยว
ไม่น้ำ เราจะไปนั่งข้างนอก